สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูง ซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่อำเภอโคกสูงทุกคนจังหวัดสระแก้วทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนี่เห็นป้ายว่าด้านหลังผมด้านหลังผมอ่าตรงไปกับไปอำเภอตาพระยาหรือไปบุรีรัมย์เลี้ยวขวากับไปโคกสูงเลี้ยวซ้ายออกไปเขาน้อยพรมสุวรรณ ตามสเต็ปตามสไตล์ขึ้นไปเบิ้งภาพมุมสูงทุกคนไปหันนะเออ ก่อนหน้านี้เคยเอ่อมาถ่ายอยู่นะ บรรยากาศอยู่อำเภอโคกสูงนี่ผมว่า เอฟ ซี พี่น้องทางโคกสูงนี่หลายเติบอยู่เออเดี๋ยวขออนุญาตไปเว้าคลิปในรถเพราะอ่ามีพี่น้องเพิ่น เปิดเพลงเนาะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดนตรีมันเข้านะเออเข้ามาในรถแล้วอ่ะเบิ้งบรรยากาศตามสเต็ปตามสไตล์พี่น้อง ถ่ายให้เบิ้งบรรยากาศ อ่าอยู่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเออบ้านไผอยู่แก่ใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็คือสามแยก ตรงไปพูนโอ้คือสิพูนคักพูนแน่เนาะก็คือไปทางตาพระยา เบิ่งหันแผ่นกล่องเบิ่งทางซ้ายเอ้ยทางขวาก่อนดูเป็นยังไงเนี่ยทางนี้ก็รู้สึกว่าถ้าบ่จำบ่ผิดน่าจะไปอิหยังนะปราสาทสะดอกก๊อกทมบ่เออเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศนะมากะกดไลค์กดแชร์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างล้านวิทูลโทรทัศน์เออวุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์ คนละยำละหารทราย สำราญเฟอร์นิเจอร์และโจ้พารวยรวยรวย <laughs> อ่าเบิ้งบรรยากาศทุกคนเดี๋ยวผมก่อนอื่นผมขยับรถนะผมจะขยับรถให้เลยไฟแดงนี่เพราะตอนนี้มันเขียวอยู่เพื่อเพื่อยังล่ะเพื่อที่เดี๋ยวผมจะบินโดรนตรงไปทั้งอ่าตาพระยาพุ่นละทุกคนอ่านี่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 เดี๋ยวออกซ้ายจอดซ้ายก็แล้วก็เดี๋ยวบรรยายสาธยาย ด้วยกันอืม สักครู่สักครู่ แอบใส่ก่อน เออแอบใส่เรียบร้อยละ เบิ่งงานทุกคนอ่ะขึ้นไป หลายท่านหลายคนบอกว่า บ้านหนูบ้านผมอยู่ทั้ง <laughs> ทั้งอย่างนะอ่าทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวผมหันมาทางนี้บ้านผู้ใดอยู่ทางนี้เนี่ยเอา นี่อ่า ออกไปนี่มันจะไปใดใดแน่เนาะนี่ถนนสายนี่ไปได้ใดทุกคนลองคอมเมนต์มาเบิ่งผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าถนนสายเนี่ยไปไสได้ อ่านี่ บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละทุกคนอืมสวยงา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 ม เออถ่ายให้เบิ่ง นะถ่ายให้เบิ่งความสวยงามและก็บรรยากาศหลายคนหลายท่านไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองกรุงเทพกรุงไทยเห็นบรรยากาศไปซี่แล้วก็คิดฮอดบ้านผมดีใจที่ได้นำเสนอภาพบรรยากาศหรือวิดีโอบรรยากาศให้พี่น้องได้ติดตามรับชมเนี่ย เฮ็ดให้หลายๆท่านหลายๆคนผ่อนผ่อนคลาย คลายความคิดถึงบ้านหรือว่าคิดถึงคักกว่าเก่ากับบ่จักนะพี่น้องนะเออนี่ทางหลวงหมายเลขสามสิบแปดถนนสายนี้ก็เป็นสี่เลนตลอดสายไปจนถึงอรัญญประเทศทุกคน เอออรัญก็คือจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับผมนี่บินโดรนถอยหลังมาเลยสุดยอดบ่อ้าวอ่า เดี๋ยวช่วงนี้ตุนคลิปก่อนตุนคลิปก่อนเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวมือถัดไปเดี๋ยวผมได้ไปเฮ็ดเฮ็ดงานในกรุงเทพผมจะบ่ได้ถ่ายคลิปปานใด ออกซ้ายนี่ก็ไปปราสาทกระดอกกระดอก <laughs> สะดอกกอกทมนะทุกคนอืม เห็นจังไดสวยงามป่ะพี่น้องมาแก้มือก่อนน่ะนี่มามาถ่ายแล้วมันมันบ่สมบูรณ์หรือมันบ่มันบ่เรียบร้อยนะก็เลยอะมาถ่ายใหม่ก่อนหน้านี้ลงเป็นภาพนิ่งให้เบิ่ง อ่านี่เป็นไดเป็นไดเป็นไดสวยงามบ่อ่ะคือเก่าตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ขอ ความร่วมมือจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจอย่าเอาเรื่องการเมืองเขามาเกี่ยวข้องในเพจเนาะมักพรรคใดมักผู้ใดก็เก็บไว้ในใจนะทุกคนเออเพจคือกันเพจก็บ่ออกความเห็นนะครับบ่ออกความเห็นมักผู้ใดมักพรรคใดก็ผมก็เก็บไว้ในใจคือกันอืมขอให้เพจถนนไทยแลนด์นี่ถ่ายภาพเพื่อความสวยงามแล้วก็คลายความคิดถึงบ้านของพี่น้องอ่าแฟนเพจหลายๆคนหลายๆท่านได้เบิ่งกันเออนี่เห็นบ่โอ้ทุ่งนาพุ่นตรงไปพุ่นถนนดิ้ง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 ตรงไปไปได้ล่ะไป อำเภอตาพระยาหรือพุ่นละไปฮอดอันนี้ยังนะเขาช่องตะโกขึ้นเขาบุรีรัมย์พุ่นละขึ้นเขาช่องตะโกไปหาอำเภอโนนดินแดงไปจังหวัดบุรีรัมย์พุ่นละทุกคน เออภูเขานั่นภูเขาอหยังมูนี่ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสคอมเมนต์มาได้นะครับนะคอมเมนต์มาได้ออกความเห็นได้ติได้นะถ้าติไปในเชิงการเมืองผู้ใดอ่าคอมเมนต์เรื่องการเมืองผมไม่มีเหตุผลนะครับผมแบนผมบล็อกอย่างเดียวเลยเออผมอยากให้เพจเนี่ยมันออกมาในทางสีสันความสวยงามของบ้านนอกบ้านนาเฮาล่ะนะครับทุกคนไอ้ก็อยากให้เห็นหลายคนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะได้เห็นเพจถนนไทยแลนด์นำเสนอบรรยากาศภาพมุมสูงหรือภาพภาคพื้นดินไปแล้วผ่อนคลายความคิดถึงนะคลายความคิดถึงบ้านหรือว่าคิดถึงบ้านคักกว่าเก่าก็ดีนะนะผมมีจุดประสงค์ไปในทิศทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม นั่นละเออหลายคนก็บอกว่ามาถ่ายแต่มองดีๆมองขี้หายผมก็ไปถ่ายอยู่ท่านก็ไปเบิ่งเด้อเออถ่ายแต่มองสาแก้วถ่ายแต่มองบุรีรัมย์บ้านผมอยู่โซนนี้ผมก็ถ่ายแต่มุมนี้นะถ้าจะไปถ่ายมุมอื่นอืมออกค่าน้ำมันซอยผมเด้อ <laughs> ผมบ่มีเงินเติมน้ำมันเด้อผมได้มานี่ผมก็เฮ็ดงานรับจ้างเหมารถขับรถแน่ก็พอได้เติมน้ำมันหรือผ่านเนี่ยอย่างในกรณีไปเสียผมผ่านนะครับผมผ่านผมก็เลยจอดสักครู่จอดถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอืม นี่มุมสี่แยก โคกสูงตรงนี้เขาเอิ้นจริงๆมันบ่แม่นสี่แยกโคกสูงเด้ถ้าถ้าว่าผมผมผมบอกผิดขออภัยนะครับอ่าผมมองป้ายผมว่ามันหยังโคกไม่งามโคกหยังนี่ล่ะลองคอมเมนต์มาเบิ่ง สวยงามนะสวยงามนะ เออนี่บรรยากาศนะ มักแพงกันกะกดไลค์กดแชร์พี่น้องอยากเห็นไปไทยจังหวัดนั้นอำเภอนี้กะกดไลค์กดแชร์ นะจะทยอยไปตามคำขอพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนนั่นแหละครับ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้เนาะ ไปตามคำขอ ถ้าจะไปเลยตอนนี้ก็บ่ได้บ่มีเงินโอ้วัดอีหยังคือสวยงามแต่ทุกคนนี่เออเห็นวัดบ่ได้เห็นวัดเรามักเด้แอดมินนี่เพจถนนไทยแลนด์นี่มักวัดเด้อนี่นี่นี่สวยงามสวยงาม อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่าน ติดตามเพจถนนไทยแลนด์ด้วยความสร้างสรรค์นะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปอ่าขับขี่รถกะระมัดระวัง คลิปนี้ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาเป็นพ่อกระใสพอให้ได้เบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูง คลิปนี้ก็ ขอโตไปก่อนซ้ำนี้ละสาสวัสดีครับ